ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
นิพนธ์เดินหน้ายุทธศาสตร์ความมั่นคงทางด้านอาหาร ลุยโครงการโคบาลชายแดนใต้ลงพื้นที่ดูการเตรียมความพร้อมในพื้นที่นราธิวาส เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2566 นายนิพนธ์ บุญญามณีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรศาสตร์ ลงพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสติดตามการเลี้ยงโคพันธุ์โคทาจิมะณศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์นราธิวาส โดยมีนายจักรพงษ์ขานโบผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์นราธิวาส พร้อมด้วยนายสมพงษ์เพชรพรหมผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์นราธิวาส ให้การต้อนรับและรายงานถึงวิธีการเลี้ยงโคพันธุ์โคทาจิมะ พร้อมกันนี้ได้นำชมโรงทดลองโคและศึกษาข้อมูลถึงวิธีการเลี้ยงโคพันธุ์โคทาจิมะ โดยโคพันธุ์โคทาจิมะเป็นโคพันธุ์ที่ให้เนื้อมีคุณภาพดีมากๆสายพันธุ์หนึ่งโดยลักษณะเนื้อจะเป็นสีแดง มีความนุ่มมีไขมันแทรกสูงซึ่งจะเป็นไขมันชนิดคุณภาพดีส่วนลายเนื้อจะมีลักษณะคล้ายหินอ่อนและเนื้อมีรสชาติดีได้รับความนิยมสูง นายนิพนธ์กล่าวว่าเมื่อวานหลังจากที่ได้ไปเปิดโครงการสร้างการรับรู้เรื่องโคบาลชายแดนใต้ที่จ.ปัตตานีซึ่งจะขยายผลให้ครอบคลุม 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางด้านอาหาร วันนี้จึงต้องการมาดูความพร้อมของระบบการจัดการต่างๆในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสในการที่จะไปส่งเสริมให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งการติดตามนี้เป็นต้นทางขององค์การดำเนินโครงการโคบาลชายแดนใต้ เพราะเราต้องทีโคเนื้อในพื้นที่ให้ได้เสียก่อน และพันธุ์ของโคนั้นจะต้องเป็นที่นิยมของตลาดอย่างในโรงทดลองโคนี้เป็นโคสายพันธุ์มาจิมะที่เป็นที่นิยมของผู้บริโภคนอกจากนี้จะต้องมีการรับรองพันธุ์ตามมาตรฐานในการที่นำไปให้เกษตรกรเลี้ยงอีกด้วย เพราะการเลี้ยงใช้เวลานานหากไม่ได้มาตรฐานหรือตลาดไม่นิยมก็จะทำเกษตรกรได้รับความเสียหาย ส่วนในเรื่องกระบวนการแปรรูปส่งออกก็ต้องดำเนินการควบคู่กันไปแต่สิ่งสำคัญคือต้องมีลูกโคเพื่อนำไปสู่การเลี้ยงดู การขุนในพื้นที่ที่ได้มาตรฐานต่างๆเสียก่อน นอกจากนี้นายนิพนธ์ยังมีความสนใจที่จะสนับสนุนให้นำโคพันธุ์โคมาจิมะนำมาเลี้ยงเพื่อที่จะเป็นต้นแบบทดลองเพื่อศึกษาในเบื้องต้นเพื่ออธิบายรวมทั้งได้ทราบปัญหาและอุปสรรคที่จะไปปรับปรุงการเลี้ยงได้อีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ต้นน้ำแล้วจะพัฒนาไปสู่กระบวนการกลางน้ำและปลายน้ำต่อไป ทับทับทับ
เกษตรกรก็สามารถจะ มีรายได้แล้ว ส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่ามีกลุ่มที่ขุนต่อเพื่อสร้างท่านไปชิมโคนยางคำมาเนี่ย เนื้อชุดนี้ที่ผมเนี่ยตัวนี้ ผมเชือดแล้วก็ให้ทางหลายๆท่านมาชิมนะครับตั้งแต่รองปลัดนะท่านอภัยก็ไม่ได้มาชิมมาแล้วก็คือนิ่มนะครับเนื้อนุ่มไปนะครับ ตอนที่ผมเลี้ยงตัวนี้มันมีโรงงานที่ ผมเอามาเลี้ยงวัวตัวนี้ มาทำเป็นสูตรอาหารเลี้ยงวัวตัวนี้ ในสูตรอาหารที่หลักได้มากขึ้นนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวเลขที่คำนวณออกมา แล้วก็ชั่งจากของจริงตอนที่ว่าเราลงทดลอง
ท่านมีเอกสารทั้งหมดไว้ให้ผมชุดไหม
ครับ เดี๋ยวผมส่งเรียงมาเรื่อยเนี่ย สองสามมาแล้วก็เราเรียงมาตาม step การเจริญเติบโตเนี่ยจากตัวเล็กข้างบนสามารถจะเลี้ยงในคอกรวมคอกอันนี้ได้
คอกแยกและคอกที่ต้องถูกลักษณะด้วยใช่ไหมทำความสะอาด
ครับ ใช่ครับ มากก็คือใช้พลังงานมาก
มันก็ออกเป็นอ๋อ
ใช่ครับ
โอเคโอเคเข้าใจ
ไขมันก็อยู่แค่นี่พอเราเชือดเสร็จแล้วเนี่ยตัวแรกเนี่ยนะครับตัวแรก